สวัสดีค่ะ DIY yahae Channel นะคะ วันนี้พี่จะมาชวนทำดินญี่ปุ่นสูตรแป้งเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นแน่ๆเลยตัวเอกของเราวันนี้ก็จะต้องเป็นตัวนี้ แป้งฝุ่นโรยตัวนะคะ จะเป็นแป้งเด็ก แป้งทาตัว แป้งทาหน้าอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็ กาวลาเท็กซ์ค่ะ oil นะคะ จะใช้เป็น baby oil หรือว่าเป็นน้ำมันพืช หรือว่าอันนี้ของพี่มันเป็น น้ำมันมะกอก ซึ่งมีอยู่แล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์ของเรานะคะ มีถ้วยสำหรับ ผสม อันนี้เป็น ถ้วยตวง ขนาด ครึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งก่อน ใส่แป้งสักครึ่งถ้วย ว้าว กลิ่นหอมดีนะ แป้ง ครึ่งถ้วย ทีนี้ก็จะใส่กาวค่ะ กาวลาเท็กซ์นะคะ ประมาณ1ส่วน แป้ง3ส่วนกาว1ส่วน ก็ กะกะเอานะคะ น่าจะพอแล้ว แล้วก็ oil นะคะ จะใช้ baby oil หรือว่า น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ประมาณสัก ช้อนก็ได้ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองผสมสีไปด้วยดีกว่า ให้มันสีสวยๆนะ วันนี้จะใช้สีผสมอาหารนะคะ อันนี้เป็นสีเหลือง ที่เขาเอาไปใส่ข้าวหมกไก่อะไรเงี้ยค่ะ แห้งๆไปนิดนึงเราอยากเติมน้ำนะ แต่เราไม่ใส่น้ำเราขอใส่เป็น โลชั่นแล้วกัน ให้มันหอมๆ นิดเดียว โลชั่นอะไรก็ได้นะคะ อยากจะใช้มือมากเลยขอใช้มือเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นถ้วยใหญ่ดีกว่าเนาะ จะได้หยิบง่ายๆ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อก็ละเอียดดีนะคะ อายุมันใครจะถามว่ามันเก็บไว้ได้นานแค่ไหนก็ เอาที่ว่าที่พี่เคยเก็บไว้แล้วกันนะคะเพราะว่าปกติจะทำแค่พอดีพอดีแล้วก็พอดีใช้ จะไม่ทำเยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันเสีย เท่าที่เก็บได้นานสุดก็ประมาณ15วันค่ะ ทั้งแป้งที่สูตรที่เป็นแป้งเด็กหยดแบบนี้แล้วก็สูตรที่เป็นพวกแป้งข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือมันยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเราใช้หมดก่อน15วันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเก็บได้นานกว่านี้ไหมคือ1ก็ไม่เห็นมีรานะคะเก็บสภาพนี้นะคะ ไม่มีราแต่ว่าความยืดหยุ่นของแป้ง ที่มันต่างจากสภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะความยืดหยุ่นของแป้งมันน้อยลง คือแป้งมันจะเริ่มแบบแข็งตัวมากขึ้นแล้วปั้นยากขึ้น คือทางที่ดีคือว่าทำปุ๊บแล้วก็ใช้แบบนี้ใหม่ๆเลยดีกว่า ประมาณ 3-4 วันคิดว่าแบบมันยังโอเคอยู่อะประมาณ ไม่เกิน5วันค่ะ สภาพมันก็จะแบบปั้นง่ายเหมือนที่เราแบบทำเสร็จใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนของสดๆใหม่ๆมันก็ดีกว่าพอปั้นเสร็จแล้วเราก็ ใช้วิธีเคลือบทับอะมันก็คือมันเป็นชิ้นงานแล้วไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อราแน่นอน นะคะ ก็แนะนำให้เก็บวิธีนี้